กระแส smartwatch ในปีนี้ก็เป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆ โดยการที่คนหันมานิยมออกกำลังกายดูแลสุขภาพมากขึ้น แถมยังมีโควิดปรากฏการ work from home ช่วงกลางปี ทำให้คนหันมาใช้ smartwatch กันมากขึ้น และเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆต่อชีวิตประจำวันครับ ดูแลสุขภาพเราอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่า smartwatch มันสามารถใส่ได้ทั้งวันเลยครับ ติดตามข้อมูลเราได้ทั้งวัน และคลิปนี้ทาง mercular.com จะมารวม smartwatch รุ่นใหม่ที่ออกมาในปี 2020 ตัวน่าใช้ทั้งหมดครับ มารวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียว ซึ่งใครกำลังมองหา smartwatch ดีๆ สักตัวแนะนำให้ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถซื้อได้ที่ mercular.com ของเราได้เลยครับ 1. Mi Band 5 ราคา 1,190 บาท มากันที่ตัวแรกกับ Mi Band 5 ครับ สายรัดข้อมือที่เรียกได้ว่าฮอตสุดๆ ในปีนี้เลยก็ว่าได้ โดยความสามารถที่เทียบเท่า smartwatch รุ่นใหญ่ๆ กับราคาที่น่าคบหามากๆ และสำนักรีวิวต่างๆ ก็จะรีวิวออกไปในทางเชิงบวกซะส่วนใหญ่ทำให้หลายๆคนเนี่ยควักตังค์มาซื้อได้ไม่ยาก สำหรับสเปคที่โดดเด่นเลยคือแบตเตอรี่ที่ใช้งานจริงได้มากกว่า 10 วัน แถมตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ AMOLED แสดงผลแบบสีได้สวยมากๆ พร้อมความสามารถในการติดตามชีวิตประจำวันทั้งตอนกลางวันและตอนนอนหลับที่มีความแม่นยำเกินราคาทีเดียวครับ กับระบบประมวลผลของทางเสี่ยวมี่แถมในตัวเรือนยังมีโหมดออกกำลังกายมาให้ถึง 11 โหมด ในราคาที่เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ กับราคา 1,190 บาทเท่านั้นครับ 2. Garmin Venu SQ ราคา 7,190 บาท ตัวที่ 2 ก็เป็น smartwatch ตัวล่าสุดของ Garmin ที่เข้าสู่วงการจอเหลี่ยมกับรุ่น Venu SQ ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก Garmin Venu ที่ขายดีมากๆตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ Venu SQ จุดเด่นเลยก็คือดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัยครับ และเป็น Garmin หน้าจอเหลี่ยมตัวแรกที่เขาออกมาด้วยนะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่ฮิตมากๆในยุคนี้ครับนาฬิกาจอเหลี่ยม ในรุ่นนี้เขาเลือกใช้จอ LCD ขนาด 1.3 นิ้วแทนที่จะใช้จอ AMOLED เหมือนรุ่นก่อนนะครับ แต่จุดเด่นของเขาเลยก็คือฟีเจอร์ของ Garmin เนี่ย รุ่นนี้ยกฟังก์ชันดีๆจากรุ่นที่แล้วมาทั้งหมดครับ ทั้งการตรวจจับสุขภาพ Built-in GPS และการออกกำลังกายที่เป็นจุดเด่นของ Garmin อยู่แล้วใส่ไว้ในเครื่องให้มากถึง 20 โหมดครับ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ Pulse Oximeter ก็มีมาให้รุ่นนี้นะครับ ส่วนสเปคแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ 6 วันนะครับ ก็ถือว่าเป็น Garmin ที่ราคาไม่แพงและน่าใช้ที่ราคา 7,190 บาท และมีรุ่น Music มาให้ครับอยู่ที่ 8,990 บาทครับ 3. Fitbit Sense ราคา 11,990 บาท ต่อกันเลยกับเจ้าพ่อจอเหลี่ยมกับแบรนด์ smartwatch ชื่อดังอีกรุ่นอย่าง Fitbit Sense นะครับ ตัวนี้ครับเปิดตัวมาพร้อมกับรุ่นยอดฮิตอีก 2 รุ่นเลยนะครับ ก็คือ Versa 3 แล้วก็ Inspire 2 แต่รุ่น Sense เนี่ยนั้นทำออกมาล้ำกว่าทุกรุ่นของ Fitbit มีการใส่ GPS เข้าไปในตัวและฟีเจอร์ใหม่ๆอย่าง ECG การตรวจจับคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ฟังก์ชันวัดอุณหภูมิร่างกายผ่านผิวหนัง การวัดอัตราการหายใจขณะนอนหลับ มี EDA สแกนให้ในตัว เซ็นเซอร์ Heart Rate เขาก็เปลี่ยนตัวใหม่มาครับ แม่นยำกว่าเดิม เซ็นเซอร์วัดออกซิเจนในเลือด เรียกได้ว่าเป็น Fitbit ที่อัดเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาหมด แล้วก็เป็นรุ่นที่ล้ำที่สุดในตอนนี้แล้วครับ สำหรับแบตเตอรี่ครับตัวนี้อยู่ได้สูงสุดถึง 6 วัน ก็ถือว่าเป็น smartwatch จอ AMOLED ที่แบตอึดมากๆ มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือคาร์บอนกับ Lunar White ที่ราคา 11,990 บาทครับ 4. Huawei Watch Fit ราคา 3,499 บาท ต่อกันตัวที่ 4 ครับ ก็ยังอยู่กับ smartwatch จอเหลี่ยมนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่จากหัวเว่ยกับรุ่น Watch Fit ด้วยความที่หัวเว่ยนะครับเป็นแบรนด์จีนแน่นอนว่าในแง่ของราคาจัดว่าถูกมากๆ เพราะว่าเปิดตัวมาในราคาเพียง 3,499 บาท โดยสเปคที่ก็ค่อนข้างเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆนะครับ ทั้งหน้าจอ AMOLED มี built-in GPS และโหมดออกกำลังกายภายในเครื่องให้มามากถึง 96 โหมด แถมยังมีแอนิเมชันที่เหมือนกับโค้ชสอนออกกำลังกายมาให้ 12 คอร์สครับ ก็ดูได้จากตัวนาฬิกาเลย แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้สูงสุด 10 วัน รองรับระบบชาร์จเร็วอีกด้วย และฟีเจอร์อื่นที่ขนมาเยอะมากๆครับ ตรวจจับความเครียดได้ ตรวจจับออกซิเจนในเลือด การติดตามรอบประจำเดือนนะครับ ก็เป็น smartwatch ที่ครบเครื่องและราคาดีมากๆที่ราคา 3,499 บาท มีให้เลือก4สีนะครับ ก็คือ Graphite Black Mint Green Cantaloupe Orange แล้วก็ Sakura Pink ครับ 5 Apple Watch Series 6 ราคาเริ่มต้น 13,400 บาท ตัวต่อไปครับก็ยังอยู่กับจอเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ กับแบรนด์เทคโนโลยีเบอร์หนึ่งของโลก ก็เป็นต้นแบบของนาฬิกาจอเหลี่ยมนะครับ เดินทางมาถึงรุ่นที่ 6 แล้ว แล้วก็ได้อัดเทคโนโลยีเข้าไปแน่นเอียดเช่นเคยสำหรับ Apple Watch นะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของแบรนด์นี้เลยก็คือเรื่องของดีไซน์ หน้าปัด interface ที่ออกแบบมาสวยงามเรียบหรู แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับแบรนด์อื่นๆเยอะมากๆครับ ที่เจ๋งเลยครับก็คือเรื่องของแฟชั่นนะครับ ตัวสายนาฬิกามีให้เลือกเยอะมากๆ ทั้งสายผ้าสายหนัง หรือจะเป็นรุ่นที่collab กับแบรนด์ชื่อดังอื่นๆ ก็มีให้เลือกนะครับ ส่วนข้อดีอีกอย่างเลยครับก็คือใช้ระบบปฏิบัติการของ Apple นะครับที่เขาอัปเดตมาถึง Watch OS 7 แล้วครับ ใช้งานได้เสถียรขึ้นดีขึ้นกับ Apple Ecosystem นะครับที่เขาใช้งานแทน iPhone เลยก็ว่าได้เลยครับ ส่วนฟีเจอร์ใหม่ๆที่เข้ามาในรุ่นนี้ก็จะมีการวัดออกซิเจนในเลือด ก็เป็นฟีเจอร์ยอดฮิตที่เข้ามาในหลายรุ่นหลายแบรนด์มากๆนะครับ ส่วนข้อเสียตัวนี้ครับ Apple Watch ก็ยังอยู่ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้ได้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ 1-2 วันเท่านั้นครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ smartwatch ตามท้องตลาด ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,400 บาทกับ Apple Watch ครับ 6 Samsung Galaxy Watch 3 ราคาเริ่มต้น 14,900 บาท ต่อกันที่แบรนด์คู่แข่ง Apple จากเกาหลีอย่าง Samsung เลยนะครับ ล่าสุดก็ได้ออกนาฬิการุ่นท็อปมาชน ด้วยดีไซน์แบบพรีเมียมดูหรูดูแพงและเป็นตัวท็อปครับ ที่เจ๋งของซีรีส์นี้เลยครับก็คือขอบนาฬิกาสามารถหมุนได้เพื่อความสะดวกในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ นอกจากนี้ตัวนาฬิกายังได้รองรับมาตรฐานทางการทหารนะครับ Military Standard มาการันตีความถึกความทนในการใช้งานด้วย ใช้งานดูแลสุขภาพผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Health นะครับ พร้อมฟีเจอร์หลักๆสำคัญมาทั้งหมดเลยครับ ทั้งการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การตรวจวัดระดับออกซิเจน การติดตามการนอนหลับ การตรวจจับการล้ม และโหมดออกกำลังกายมากกว่า 120 โหมด ก็เป็น smartwatch ฝั่ง Android ที่แทบจะใช้แทนมือถือได้เลยครับ ออกมามีให้เลือก 2 ขนาดครับ คือ 41 มิลลิเมตรกับ 45 มิลลิเมตรราคาเริ่มต้นเขาก็จะอยู่ที่ 14,900 บาทครับ 7. Garmin Forerunner 745 ราคา 17,890 บาท ปิดท้ายที่นาฬิกาออกกำลังกายในตำนานเลยครับ ก็เป็นซีรีส์ยอดฮิตตลอดกาลของนักวิ่งนะครับ ออกมารุ่นใหม่ล่าสุดปลายปี 2020 เป็นรุ่นระดับพรีเมียมที่เป็นรองแค่ Forerunner 945 เท่านั้น โดยจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ทำมาตอบโจทย์นักวิ่งระดับจริงจัง อย่างพวกวิ่งมาราธอนไปจนถึงระดับ advance มากๆ อย่างไตรกีฬาก็ทำได้นะครับ มีระบบดาวเทียม Multi GNSS นะครับที่รวมระบบนำทางทั้ง GPS GLONASS Galileo เพื่อการนำทางที่แม่นยำมากขึ้น และจุดเด่นอื่นๆของซีรีส์นี้เลยก็คือการวัดค่าที่แม่นยำและละเอียดมากกว่านาฬิการุ่นอื่นๆนะครับ สามารถบอกถึงประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย วิเคราะห์การวิ่ง วิเคราะห์สภาพร่างกายแบบละเอียด และแนะนำการวิ่งของเราในแต่ละวันได้ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่ครบเครื่องสำหรับนักวิ่งกับ Forerunner 745 ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 17,890 บาทครับ โอเคก็จบกันไปแล้วกับ 7 รุ่น Smartwatch น่าใช้สำหรับปี 2020 ที่ทางเราคัดเลือกมาให้ใช้กันครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้ หรือไปอ่านรีวิวของเราได้ในเว็บไซต์นะครับ หรือถ้าสนใจสินค้าครับก็ช้อปปิ้งได้ที่ www.mercular.com ได้เลย ทางเรามีลิงก์แปะไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ